ดอกบัวคือสายใย เชื่อมใจไทยทุกที่ จะไกลสุดขอบฟ้า ไม่มีที่ไหนไกลตา ยิ่งกว้างไกลยิ่งใกล้ชิดคุณ
ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารสากลของไทย ยิ่งกว้างไกล ยิ่งใกล้ชิด
กาแฟกระทิงแดงของไทยไม่ขึ้นราคากระป๋องละ สิบ บาทเท่านั้น
เราภูมิใจ ที่เครื่องดื่มกระทิงแดงของไทยเป็นที่ยอมรับทั่วโลก
รู้ใจมองตาก็รู้กัน รู้ใจมองตาก็รู้กัน คนไทยเชียร์ลั่นด้วยรู้กันด้วยรู้ใจ มาพวกเรามาสนุกเฮฮา ร่วมเชียร์กีฬาเอเชียนเกมยิ่งใหญ่ ต่างคนต่างก็พร้อมแรงใจ มาร่วมเชียร์ทีมไทย
การบินไทยร่วมนำสปิริตแห่งเอเชีย ร่วมเชียร์กับคนไทย